กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับน้องสันติพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าเฒ่าแม่เนาะ โอ้ เฮ็ดเมนูปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ตำหมากหุ่งเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณ 6 โมง 6 โมงแลงเนาะ ประมาณ 5-6 โมงแลงนี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลาเฮาก็ปิ้งใหม่ๆ เลยพี่น้อง นี่ เอือบใส่ตะไคร้เนาะ เอือบใส่ตะไคร้ แก้คาวแก้หยังพี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอด แต่กลิ่นคักพี่น้อง กลิ่นหอมหอมเนาะ กลิ่นกำลังหอมๆ เลยเนาะ น้องบิ๊กบูมก็มาอีก โอ้ โอ้ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเฮาจั่งสิตำส้มตำเนาะ เฮาสิไปสับหมากหุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อย ปิ้งปลาแล้วซะก่อนจั่งตำส้มตำเนาะ คันว่าเฮาตำก่อนแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะ มันสิคายเครื่องพี่น้องเอ้ย จักหน่อยพอดีแหละ เฒ่าแม่ขึ้นมา ก็พอดีกินข้าวกินน้ำพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ถืกกลิ่นปลาปิ้งหอมๆ เนาะ ตะไคร้ใส่ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำยามแลงเฮาเนาะ ปิ้งปลาแหมๆ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้ก็สับหมากหุ่งก่อนพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูปิ้งปลาตำหมากหุ่งเนาะ หมากหุ่งก็หน่วยใหญ่ เฮาก็สิสับเอาครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่สับเอาเบิดดอกเนาะ มันลอก เฮาลอกกาบแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังสับป้าลุงเอ้ย
ฝนตกน้ำท่วมเฮาก็ คันน้ำขึ้นหลาย สิพาน้องสันติไปล่าหนูแล้วพี่น้องเอ้ย หนูน้ำท่วมเนาะ
แม่น ตอนนี้กำลังผ่านปะลุงเอ้ยบาดนี้
สับเอาออกมาแบบนี้เลยพี่น้องนี่ เห็ดเป็นเส้นใหญ่ๆเนาะ เราเห็ดเป็นเส้นน้อยมันสิบ่แซ่บพี่น้องเฮาแบบมักเส้นใหญ่เนาะ ทางเห็ดเป็นเส้นใหญ่
แม่น
แต่ก็อิงตามหมักไผหมักมันพี่น้องเอ้ย บางคนก็หมักเส้นน้อยบางคนก็หมักเส้นใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราหมักเป็นเส้นใหญ่ๆ เห็ดอยู่เห็ดกิน อันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องตัวนี้ก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ นี่เอาก็ใส่กระเทียมลงไปพี่น้อง
ลง
ใส่เผ็ดลงไปปุ๊บนี่เลย นี่เนาะ
ตอนนี้ก็เอา
ชูรสลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อให้มันแหลกเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง มาแล้วจะปรุงเพิ่มอีกพี่น้อง ตอนนี้คือว่าเราปรุงอะไรครับตำซะก่อนเนาะ
แม่
ตำเลย
ตอนนี้กำลังตำปะลุงเอ้ย
ตำก่อนพี่น้องไอ้ตำเผ็ดให้แหลกก่อนเนาะ พอดีเราสิตำหมักเผ็ดไว้ก่อนเนาะพอดีเผื่อทางแม่เพิ่นขึ้นมาแล้วเราจังสิอันนั้น เราจังสิได้ ตำหมักหุ่งใส่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่มะนาวลงไปพี่น้องปึ๊บ ปึ๊บมะนาวลงไป ใส่ลงไปอีกเนาะ
แม่น
เอาเศษน้ำแบบปรุงไว้ก่อนโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่
โอ้ยหอมกลิ่นหมกนาวปะลุงเอ้ย
ปึ๊บพอเฮาบ่ได้บีบน้ำมันออกเบิดพี่น้องมะนาวเพราะว่าให้หมักสมเฮาก็บีบใส่ใหม่เนาะ
แม่
ให้หมักสมแล้วเฮาก็บีบเอา
เอา
บาดนี้ก็ใส่ปลาแดกปลาร้าลงไปพี่น้องปึ๊บ เอาสองบ่วงก่อน นี่ โอ้ กลิ่นหอมมาแล้วพี่น้อง เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกหน่อยหนึ่ง นี่ ผงนัวลงไปอีกจิกหน่อยหนึ่ง นี่ มา นี่ คนให้เข้ากันเมี้ยนแบบซี้พี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะ
แม่น
ป๊าด พี่น้องเอ้ย รอถ้าแม่ขึ้นมาพอดี เฮาก็ยวกใส่เลยเนาะ นี่เลย สุดยอด
บาดนี้ก็
ใส่หมากหุ่งลงไปพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ตำก่อน โอ้ย คือถ้าแม่เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ จนค่ำจนมืดเนาะ เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ เสียดายแต่บ่มีมะกอกเนาะ สติ
แม่น
โอ้ย จุดค่ำพี่น้องเอ้ย เพื่อหั้นเพื่อนี่เนาะ คือหอมกลุ่มๆ พี่น้อง
บาดนี้ก็
ยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดูน้องสติ แบบเด็ดเลยพี่น้อง ตำแบบจวดๆ จับไปเมี้ยนน้องบิว นี่พี่น้อง อ้าว ลงเลย หยุดก่อน
เอาลงกระโตกเลย โอ้ฮะ
เทลงไปเลย ปึ๊บ
แล้วเรียบร้อยปะลุงเอ้ย
ยอดเลยพี่น้อง ใส่ผ้าโตกแบบนี้เลย ไป อ้าวว้าว
สบายดี
พี่น้อง มามามาพี่น้อง จวดๆ พี่น้องเอ้ย ยามแลงเนาะ
ไปปะลุงเอ้ย
ส้มตำปิ้งปลาพี่น้อง ตำหมากหุ่งกับปิ้งปลาเนาะ อาหารแลงเฮามื้อนี้พี่น้อง เพื่อเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่จนค่ำจนมืด เอาซื่อๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกันเนาะ เสียดายแต่บ่มีผักกับพี่น้องเอ้ย หมากกระถินก็เบิดเลยเนาะ เบิดอันนั้นมันแหละพี่น้องเอ้ย
ฮอดยามมันแก่แล้วปะลุงเอ้ย
เบิดหมากอ่อนมันเนาะ
แม่น
พี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อาหารแลงเฮากับเมนูแบบบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง ปิ้งปลาตำบักหุ่งเนาะ คำใหญ่เอาแบบจวดๆเลย ผักกะหล่ำมันเบิดแล้ว ได้กะหล่ำมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้กะหล่ำมาเป็นกับแกล้ม
บ่ได้พาพร้อมพี่น้องเอ้ย
เข้ากันคักบัดนี้ ปลากับปลาแม่ไข่อีกพี่น้องเอ้ย ยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
คุยคำใหญ่ๆรถพี่น้อง พี่น้อง มามาพี่น้องมา
เผ็ดพี่น้องเอ้ย บ่ตายเผ็ดโพด
เบิ่งดู แซ่บอีหลีพี่น้อง
ปลาก็ปลาไข่พี่น้องเอ้ย
ไข่ปลากับตำกุ้งอีก สุดยอดเลยพี่น้อง อาหารแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ <laughs> ปิ้งปลาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
พี่น้อง
พี่น้อง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนพี่น้อง สบาย